วันนี้นะคะพามาเที่ยวน้ำตกแม่ยะค่ะ ถือว่าเป็นราชินีน้ำตกเมืองไทยที่สวยเป็นอันดับ2ของประเทศไทยเลยนะคะ น้ำตกแม่ยะนะคะ ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ค่ะ เป็นที่ในฝันเลยนะคะ ที่หมอนอยากจะมายืนดูน้ำตกด้วยตาตัวเองที่นี่สักครั้งหนึ่งค่ะ การเดินทางนะคะไม่ยากเลยค่ะ จะมีทางแยกเลี้ยวซ้าย ก่อนที่จะขึ้นเส้นทางดอยอินทนนท์ค่ะ ถ้ามาเชียงใหม่นะคะ อย่าลืมมาแวะชมความสวยงามของน้ำตกที่นี่กันค่ะ
ถ้าเธอยังรู้สึกเหมือนครั้งแรกที่เจอกัน ทุกอย่างยังเป็นดังฝัน สวยงามอย่างเคย ช่วยจับมือฉัน และมองตาฉันให้นาน โอบกอดกันเหมือนวันวาน
ในช่วงน้ำตกที่สวยนะคะ ก็คือช่วงกันยาถึงพฤศจิกายนนะคะ แนะนำนะคะให้มาช่วงประมาณเย็นๆค่ะ เพราะแสงพระอาทิตย์นะคะ ที่กำลังตกกระทบกับน้ำตกแล้วมันงดงามมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวนะคะ หมอนอาจจะมีเวลาที่นี่ค่อนข้างน้อยไปหน่อยก็แอบเสียดายนิดๆค่ะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าเราได้มายืนดูน้ำตกที่เราอยากจะมาเจอสักครั้งในชีวิตแล้วค่ะ ถือว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในรอบปีนี้เลย